ตอนนี้ทีมที่กำลังเจอเยอะก็คือทีมลักษณะฝ่ายตรงข้ามผมที่ที่ผมเจอครับ เขาจะเป็นทีมที่มีพิษ มี damage มีเกราะ มีโยก แล้วก็สามารถยืน Blood Moon ได้ แล้วก็จะใส่ไบเดนตัวหนึ่งในทีม เป็นทีมที่ราคากลางๆ แล้วผมว่าไต่ rank ได้ได้ค่อนข้างสูง ลักษณะทีมแบบนี้เล่นเล่นเล่นง่ายครับ damage ก็มีเกราะก็มีโยกก็มี ยื้อ Blood Moon ก็ได้ ทีมเขาปรับแต่งได้หลากหลายครับ น่าสนใจเลยอยากมาแนะนำ สวัสดีครับผม ตอนนี้ทีมที่เราจะเริ่มเจอเยอะก็คือเป็นทีม Blood Moon ที่มีพิษครับ แล้วก็มี damage สะท้อนครับเหมือนทีมฝ่ายตรงข้ามที่ผมเจออยู่ เขาจะเป็นหางแยมสองตัวหน้าครับ มีซากุระ มี cover มีโล่ มี damage ก็คือเป็นทีม damage พิษที่สามารถยืน Blood Moon ได้ด้วย ผมเริ่มเจอเยอะแล้ว แล้วผมก็คิดว่าเป็นทีมที่น่าสนใจทีมพวกนี้มักจะใส่ไบไบเดนด้วย เพื่อเอามาแก้ทีมพิษด้วยกัน ทีมพิษเพียวเจอผมว่าก็สู้ยากอยู่นะ เพราะเขามีไบเดนแล้วเขาก็มี damage ด้วย แล้วเขามีพิษด้วย วิธีที่ผมสู้ครับคือผมก็จะเหมือนเดิมครับ ผมจะหลับตัวหน้าตลอด เพื่อตัดการ์ดการเล่นเขาเขาครับ และผมจะใส่เกราะสะท้อนตลอดเวลา เพราะผมรู้ว่าทีมแบบนี้เขาต้องต้องใช้ damage ตีผมเนี่ย ผมเอาหัวเซอร์เรียลใส่ตัวหน้าแหละ แต่เกราะอื่นผมจะไม่ไม่ไม่ใส่นะ ถ้ามีการ์ดอื่นเห็นอ่ะเห็นมาไม่มีการเล่นแล้วโดนผมตัดหลับไป ถ้าผมได้หัวเซอร์เรียลผมจะใส่ครับ และผมจะหลับตัวหน้าทุกครั้งที่ผมมีโอกาส นี่ครับ ผมใส่ไฟซ้อนซ้อนซ้อนสองแหละ คือทีมลักษณะเนี่ยครับ เขาจะใส่เกราะไม่ก็ตีครับ เห็นไหมครับ จะตีโยกใส่เกราะใส่เกราะใส่เกราะสะท้อน หรือสร้าง cover อะไรแบบนี้ครับ นี่คือลักษณะที่ทีมที่เขาจะทำดังนั้นเวลาเราเจอทีมเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะสู้ยังยังไงครับ เราจะได้เปรียบ ผมก็จะใส่เกราะตัวหน้าครับ ถ้าไม่มีอย่างอื่นทำครับ เห็นไหมครับ damage เขามีนะ แล้วเป็น damage เอ โอ อี เป็นเป็นพิษด้วยแปลว่าทีมพวก summon ก็สู้ยาก แล้วก็ตัวหลังนี่ก็ damage เยอะครับ มีไบเดนคอยล้างพิษด้วย แต่สังเกตดูครับว่าเขาแทบจะไม่ค่อยใช้ไบเดน เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับเขาไม่อยากยื้อกับทีมผมนาน เนี่ยผมตัดการ์ดตัวหน้าเรื่อยๆครับ ผมหลับทุก turn เขาก็ไม่มีการเล่น อืม เหมือนเดิมครับเนี่ยหลับผมก็หลับตัวหน้าเหมือนเดิม เนี่ยดูครับ การเล่นเขาก็ไม่ค่อยมี ผมก็ใส่เกราะตัวตัวกลางผมไป ให้เขาตีมา ติด bleeding โดนสะท้อนก็ว่าไป ผมเล่นเหมือนเดิมตลอดครับ อ่า ปิดโจมตีครับ โอ้โห damage เขาเยอะมากครับดูครับ แต่นะครับพอเขาใช้ damage เยอะเขาก็ไม่มีเกราะครับ เดิมครับผมก็ หลับตัวหน้าเหมือนเดิมครับใส่พิษครับ แล้วก็สะท้อนครับตัวหน้าเขาตายแล้วติดพิษตาย ไงผมรู้เขาฆ่าผมไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเขาเขาก็ล้างล้างพิษครับ ใส่เกราะสะท้อนครับ เนี่ยผมรู้ว่าเขาใส่เกราะ ผมก็ไปตีครับ เนี่ยก็ใส่โล่สองอันแล้ว เขาโดนพิษแน่ๆสามสิบแล้วรวมบัตรมูลก็เกือบตายแล้ว อ่ะเห็นไหมครับยังไงเขาก็ต้องตี ยังไงเขาก็แพ้ครับ คือเจอทีมแบบนี้ยังไงทีมพิษต้องมีหลับครับมันจะทำให้ เราสามารถชนะทีมพวกคิวยื้อได้เพราะเราตัดการเขาทุก turn พอดีมีคนถามผมผมมาเยอะว่าทีมพิษเนี่ยถ้าเจอทีมลักษณะเป็นฮิวยื้อหนาๆเลยหรือทีมฮิวเกาะแบบนี้มักจะแพ้ ก็ต้องทำเป็น meta ปากหลับครับถึงจะชนะได้แต่ต้องไม่มีหางแยมนะเพราะหางแยมมันขัดกับปากหลับซึ่ง meta เนี้ยผมกำลังเพาะอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าเพาะได้เพิ่มเราจะอัปเดตครับเพราะว่าตอนนี้ ใน Axie เนี่ยน่าจะมีแค่ฟาร์มผมกับอีกฟาร์มหนึ่งที่เพาะแต่ว่าอีกฟาร์มหนึ่งตัวเขาจะติดหางแยมเยอะมันจะไม่เหมาะกับทีมปากหลับ ฉะนั้นก็จะมีฟาร์มผมในแหละที่ตัวสวยยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตต่อไปครับสวัสดีครับ